พื้นที่ชายแดนจังหวัดตากอากาศเริ่มเย็นลงและลมกันโชกมากยิ่งขึ้นชาวบ้านต้องหาเสื้อกันหนาวใส่และก่อไฟผิงคลายหนาวหลังอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่ามีความกดอากาศต่ำและอากาศแปรปรวนบางพื้นที่มีฝนตกค่ะ
พื้นที่ชายแดนจังหวัดตากอากาศเริ่มเย็นลงและลมกรรโชกแรงหลังจากที่มีพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีความกดอากาศต่ำอุณหภูมิลดลงในหลายพื้นที่และบางพื้นที่จะมีฝนตกชาวบ้านจึงต้องหาเสื้อกันหนาวใส่และก่อไฟผิงคลายหนาวโดยตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอพบพระก็มีฝนตกลงมาในพื้นที่เป็นเวลานานและเริ่มมีลมพัดแรงช่วงค่ำมีอากาศเย็นลงและหนาวชาวบ้านตามแนวชายแดนในพื้นที่อำเภอพบพระบ้านก้าวรวมไทยและบ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากและอีกหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านมีอากาศเย็นลงเช่นกัน